สวัสดีค่ะนักเรียน เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งเกิดจากดินถล่มแล้วก็เรื่องของพายุนะคะ ทีนี้ สาเหตุของการเกิดแผ่นดินถล่มก่อนนะคะ ว่าแผ่นดินถล่มเนี่ยนะคะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ แผ่นดินถล่มนั้นเกิดจากสาเหตุแรกนะคะ จะเป็นสาเหตุจากธรรมชาตินะคะ ตัวอย่างเช่น เรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงนะคะ หรือฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ หรือบางทีอาจจะเกิดจากภูเขาไฟปะทุก็ได้ หิมะถล่มนะคะ หรือน้ำแข็งใต้ดินละลายก็ได้ค่ะอันนี้เป็นแผ่นดินถล่มที่เกิดจากสาเหตุทางธรรมชาตินะคะ อันที่สองคือสาเหตุจากมนุษย์ก็คือการที่มนุษย์ตัดไม้ทำลายป่านะคะ หรือปลูกสิ่งก่อสร้างบนพื้นที่ลาดชันนะคะ หรือตัดถนนตามไหล่เขา อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดดินถล่มได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ดินถล่มเนี่ยนะคะ มันจะเกิดบริเวณที่เป็นลาดเชิงเขานะคะ หรือมีพื้นดินที่มีการทำลายป่ามากนะคะ หรือหน้าผาที่มีหินชนิดผุพังง่ายตัวอย่างเช่น หินปูนค่ะ ทีนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ การเกิดดินถล่มเนี่ยนะคะ มันจะเกิดจากฝนตกหนักนะคะ โดยเฉพาะในภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันตกนะคะ โอกาสจะเกิดดินถล่มจะมีกว่าภาคเยอะกว่าภาคอื่น เพราะว่าเป็นภูเขาสูงนะคะ ทีนี้เนี่ยดูว่าวิธีการป้องกันล่ะนะคะ ป้องกันดินถล่มเนี่ยป้องกันโดยวิธีใดบ้าง วิธีแรกก็คือการปลูกพืชคลุมดินนะคะ หรือพวกหญ้าแฝกบริเวณลาดเชิงเขานะคะ อันนี้จะป้องกันดินถล่มได้ค่ะ อันที่สองก็คือการไม่ตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ปลูกต้นไม้บริเวณป่าต้นน้ำค่ะ อันนี้เป็นวิธีป้องกันดินถล่มนะคะ ต่อไปภัยพิบัติทางธรรมชาติ ดูคำถามก่อนนะ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินี้นะคะ ข้อใดไม่ใช่การป้องกันการสูญเสียหรือการเฝ้าระวังภัยจากดินถล่มที่ถูกต้องค่ะนะคะ นักท่องเที่ยวหลีกเลี่ยงการไปท่องเที่ยวบริเวณภูเขาในช่วงฤดูฝน กรมป่าไม้ร่วมมือกับชุมชนจัดโครงการรณรงค์ ปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูป่าให้อุดมสมบูรณ์ สถานที่พักตากอากาศเตรียมการก่อสร้างอาคารบนภูเขาด้วยการบดอัดดินบริเวณเนินเขาชันให้แน่น 4 ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณภูเขาตั้งกลุ่มอาสาสมัครช่วยกันสังเกตระดับน้ำในแหล่งน้ำในช่วงที่ฝนตกหนัก 5 เจ้าหน้าที่อุทยานสังเกตเห็นน้ำตกมีน้ำสีแดงขุ่นจึงประกาศให้นักท่องเที่ยวรีบออกจากพื้นที่ ให้มากที่สุดนะคะ ไม่ใช่การป้องกันที่ถูกต้องของดินถล่มก็คือข้ออะไรคะ ข้อ 3 ค่ะ สถานที่พักตากอากาศเตรียมตัวก่อสร้างอาคารบนภูเขาด้วยการบดอัดดินบริเวณเนินเขา อันนี้เป็นตัวเร่งให้เกิดดินถล่มนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ข้อใดเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินถล่มน้อยที่สุดก่อสร้างทางรถไฟในจังหวัดตาก แผ้วถางป่า เพื่อทำงานเกษตรที่จังหวัดลำปางระเบิดภูเขาเพื่อทำเหมืองแร่ที่จังหวัดพังงาแผ่นดินไหวตามแนวรอยเลื่อนในจังหวัดเชียงรายนะคะฝนตกหนักต่อเนื่องในเวลานานในจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อกี้ครูบอกว่า บริเวณเสี่ยงดินถล่มเป็นภาคเหนือตะวันตกและภาคใต้นะคะที่ไม่ถูกต้องคือเสี่ยงต่อดินถล่มน้อยที่สุดก็คือข้อ 5 ค่ะเพราะเป็นที่ราบนะคะก็ฝนตกหนักก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะลักษณะทางภูมิศาสตร์แบบใดควรปลูกพืชจำพวกหญ้าแฝก พื้นที่พัฒนาการเกษตรและปศุสัตว์เพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์และย่อยสลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินพื้นที่พรุที่มีน้ำขังตลอดปีเพื่อช่วยลดความเป็นกรดในดินพื้นที่ดินร่วนที่มีความลาดชันและมีน้ำไหลผ่านพื้นที่แห้งแล้งโดยปลูกเพื่อเป็นแนวกันไฟป่าพื้นที่ที่มีปัญหาดินเค็มเพื่อลดความเค็มของดินนะคะ พื้นที่ใดที่ควรปลูกหญ้าแฝก ก็น่าจะเป็นข้อ 3 พื้นที่ดินร่วนที่มีความลาดชันและมีน้ำไหลผ่านนะคะ ทีนี้ ภัยพิบัติทางธรรมชาติอันต่อไปนะคะคือเป็นภัยจากบรรยากาศสภาคนะคะเมื่อกี้เป็นภัยจากธรณีภาคดินถล่มนะคะทีนี้ภัยจากบรรยากาศสภาคอันแรกนะคะคือพายุฝนฟ้าคะนองค่ะพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะคะมันเกิดจากอะไรนะคะพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะคะมันเกิดจากการยกตัวของอากาศที่มีความร้อนมากให้สูงขึ้นนะคะจนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศที่มีความเย็นแล้วก็มีการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำแข็งหยดน้ำแล้วก็น้ำแข็งนะคะเป็นการลดอุณหภูมิที่รวดเร็วนะคะแล้วก็มีการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำนั่นจะปล่อยความร้อนแฝงออกมาด้วยจึงมีอากาศร้อนอบอ้าวนะคะทีนี้เรียนดูว่า สภาพอากาศนะคะของพายุฝนฟ้าคะนองนะคะเราเห็นว่าอากาศจะแปรปรวนลมกระโชกแรงฟ้าแลบ ฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะ หรือมีลูกเห็บนะคะซึ่ง สภาพอากาศแปรปรวนนี้อาจใช้เวลาประมาณ 15-30 นาทีนะคะที่นี้มันเกิดช่วงส่วนใหญ่เกิดช่วงบ่ายฤดูร้อนใกล้เส้นศูนย์สูตรนะคะส่วนประเทศไทยเราเนี่ยนะคะสภาพอย่างนี้นะคะมักเกิดประมาณกลางเดือนกุมภาถึงต้นฤดูฝนค่ะถ้าไปปลายฤดูฝนละจะไม่ใช่พายุฝนฟ้าคะนองละนะคะทีนี้ บริเวณ ที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะคะมันจะเกิดจากเมฆคิวมูลัสก็ได้หรือคิวมูโลนิมบัสก็ได้นะคะ ทีนี้การระวังฟ้าผ่าค่ะมีวิธีการระวังโดยใช้กฎ 30 30 ค่ะเรียนนะคะกฎนี้คืออะไรเนี่ยดู 30 ตัวแรกก่อน 30 ตัวแรกหน่วยเป็นวินาทีนะคะเขาดูอะไรคะก็คือดูแสงฟ้าแลบค่ะแสงจากฟ้าแลบเนี่ยนะคะ ถ้าแสงจากฟ้าแลบที่เราเห็นเนี่ยได้ยินเสียงตามมาไม่เกิน 30 วินาทีมันแปลว่าเรานั้นอยู่ใกล้บริเวณที่ฟ้าคะนองมากเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่านะคะจึงต้องหลบนะคะทีนี้ 30 ตัวหลังล่ะคืออะไร 30 ตัวหลังหน่วยเป็นนาที หน่วยเป็นนาทีนะคะหน่วยนี้นะคะมันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าหลังจากที่มีการ เกิดปรากฏการณ์ฟ้าผ่าแล้วเนี่ยนะคะให้หลบอยู่บริเวณที่ปลอดภัยอย่างน้อย 30 นาทีเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าพายุฝนฟ้าคะนองได้เคลื่อนตัวผ่านไปแล้วนะคะอันนี้คือกฎ 30-30 ในการระวังเราไม่ให้เกิดอันตรายจากฟ้าผ่าค่ะทีนี้วิธีปฏิบัติตนนะคะเมื่อฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ย ทำอย่างไรบ้างวิธีปฏิบัติตนอันแรกนะคะก็คือให้ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะงดใช้โทรศัพท์บ้านหรือเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะมันมีโอกาสจะดูดลงมามันมีโอกาสจะ กระชากลงมาถึงเรานะคะถ้าอยู่ที่โล่งแจ้งเนี่ยให้อยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่หรือเสาไฟนะอาจจะล้มใส่เราได้นะคะและงดใช้โทรศัพท์มือถือค่ะแสดงว่าในภาพนี้ใช้ผิดใช่ไหมคะถ้าอยู่ในป่าหรือทุ่งราบเนี่ยนะคะควรจะคุกเข่าผู้ชายคนนี้ควรคุกเข่านะคะแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าแต่เขาไม่แนะนำให้เรานอนราบกับพื้นนะคะเพราะว่าพื้นเปียกเนี่ยจะเป็นสื่อนำไฟฟ้าได้เราอาจตายได้ค่ะนะแต่ถ้าอยู่บริเวณชายหาดเนี่ยนะคะให้อยู่ห่างจากชายหาดเมื่อเกิดพายุนะคะเพื่อจะหลีกเลี่ยงน้ำท่วมแล้วก็ฟ้าผ่าค่ะ นะคะทีนี้ถ้าใส่เครื่องประดับล่ะคะ ถ้าใส่เครื่องประดับประเภททองคำทองแดงทองเหลืองเนี่ยนะคะหรือบางทีเนี่ยใช้ร่มที่มียอดเป็นโลหะนี้ให้เก็บให้เรียบร้อยนะคะมิฉะนั้นเราอาจจะเกิดฟ้าผ่าได้นะคะทีนี้หลังพายุสงบเนี่ยก็ไม่ควรออกจากที่โล่งแจ้งทันทีนะคะต้องรอให้ฝนสงบนะคะไม่น้อยกว่า30นาทีค่ะ ค่ะต่อไปเป็นเรื่องของพายุนะคะพายุเนี่ยนะคะ จะมี ที่เราจะกล่าวถึงนี่เป็นพายุทั้งหมุนเขตร้อนด้วยนะคะแล้วก็เขตอบอุ่นด้วยค่ะพายุนะคะที่เรากล่าวไปเมื่อกี้คือพายุฝนฟ้าคะนองนี่อธิบายไปแล้วนะคะทีนี้พายุที่เราจะพูดต่อไปเป็นพายุหมุนค่ะนะคะพายุหมุนเนี่ยนะคะ เราจะ ดูที่ความเร็วเราจะเรียกชื่อตามความเร็วนะคะ ความเร็วใกล้ศูนย์กลางว่าเร็วเท่าไหร่นะคะถ้ามีความเร็วไม่เกิน61กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราจะเรียกพายุหมุนนี้ว่า depression ค่ะถ้าความเร็วอยู่ระหว่าง 61 ถึง 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเรียกพายุหมุนนี้ว่าโซนร้อนนะคะแต่ถ้าเกิน 117 ก็คือ 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเราจะเรียกตามสถานที่เกิดนะคะก็คือถ้าเกิดทะเลจีนใต้เราเรียกไต้ฝุ่น นะคะถ้าเกิดบริเวณ ทะเลแคริบเบียนตะวัน ออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาเราเรียกเฮอริเคนนะคะถ้าเกิดบริเวณมหาสมุทรอินเดียเราเรียกไซโคลนอันนี้เป็นพายุหมุนในเขตร้อนนะคะแต่ถ้าในเขตอบอุ่นนะคะเราอาจจะเรียกทอร์นาโดนะคะอันนี้คือเกิดแถวสหรัฐอเมริกากับ ในยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็วิลลี่วิลลี่อันนี้เกิดในออสเตรเลียค่ะทีนี้เรามาดู พายุหมุนกลุ่มทอร์นาโดนะคะทอร์นาโดนี่เกิดจากอะไรนะคะทอร์นาโดเนี่ยนะคะจะเกิดจากมันเป็นพายุหมุนที่บางทีเขาจะเรียกว่า twister มันเป็นพายุหมุนที่มีขนาดเล็กนะคะเล็กที่สุดแล้วก็รุนแรงที่สุดนะคะกระบวนการเกิดมันเกิดจากอะไรทอร์นาโดเนี่ยนะคะมันเกิดจากลมร้อนลมเย็นมาปะทะกันนะคะก่อให้เกิดลมหมุนแล้วก็การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงคืออยู่ในกลุ่มไซโคลนกลุ่มไต้ฝุ่นนนนะคะทีนี้เรียนดูว่า ทอร์นาโดเนี่ยนะคะมันเกิดจาก อันแรกนะคะเป็นพายุทอร์นาโดที่เกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองแบบซูเปอร์เซลล์ค่ะ พายุทอร์นาโดที่เกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองแบบซูเปอร์เซลล์เนี่ยนะคะจะมีระบบหมุนวนอากาศที่เรียกว่าเมโซไซโคลนค่ะจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ 2-10 กิโลเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ 2-10 กิโลนะคะทำให้เกิดกรวยหมุนออกจากผนังเมฆนะคะแล้วก็ฐานเมฆ คิวมูโลนิมบัสค่ะนะคะทีนี้ความรุนแรงนะคะจะอยู่ในระดับ EF4 นะคะแล้วก็ EF5 ค่ะความรุนแรงจะอยู่ในระดับ EF4 EF5 นะคะตามสเกลของ สเกลฟูจิตะนะคะตามสเกลฟูจิตะค่ะ ทีนี้ค่ะเรา เกิดจากเหตุที่2นะคะที่2นี้มันไม่ได้เกิดจาก พายุฝนฟ้าคะนองนะคะ มันไม่ได้เกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองแบบซูเปอร์เซลล์นะคะทีนี้แบบนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นแบบไหนแบบนี้เนี่ยจะมีระบบหมุนวนอากาศเนี่ยเขาจะเรียกว่า ไมโครไซโคลนค่ะคือเป็นไซโคลนเล็กนะคะทีนี้บ้านเราก็อาจจะเกิดได้นะคะแบบนี้เนี่ยนะคะไมโครไซโคลนเนี่ยจะหมุนวนในแนวดิ่งนะคะแล้วก็หากหมุนเร็วขึ้นเนี่ยมันจะแคบแล้วก็ยืดยาวออกไปด้านบนนะคะจะมีความรุนแรงน้อยกว่าแบบที่1ค่ะ นะคะทีนี้ นักเรียนดูว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดในบ้านเรานะคะเราจะเรียกบ้านพายุที่เกิดแถบบ้านเราว่าพายุงวงช้างนะคะหรือบางทีเรียกว่านาคเล่นน้ำค่ะฉะนั้นพายุทอร์นาโดเนี่ยนะคะมันจะเกิดในพื้นที่ราบที่ละติจูดสูงนะคะอย่างเช่นเกิดในอเมริกาเหนือนะคะเกิดในยุโรปค่ะ เห็นไหมคะว่าพายุกลุ่มพายุทอร์นาโดที่อยู่ในกลุ่มไม่ได้เกิดจากฝนฟ้าคะนองแบบซูเปอร์เซลล์เนี่ยนะคะก็จะ เป็นพายุเล็กค่ะ นะคะทีนี้แหล่งเกิดทอร์นาโดเรียนดูนะคะส่วนใหญ่ก็จะเกิดในอเมริกาเหนือใช่ไหมคะยุโรปส่วนที่อื่นก็มีบ้างนะคะแต่ว่ามันไม่เยอะค่ะ ทีนี้เรียนดูว่า วิธีปฏิบัติตัวค่ะนะคะเมื่อเกิดพายุนะคะจะทำอย่างไรวิธีแรกก็คือให้อพยพไปกำบังบริเวณที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะคะปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยปิดสวิตช์ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าและก็โทรศัพท์มือถือก็ไม่ให้ใช้นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะนักเรียนดูข้อสอบค่ะถามว่ามาตราฟูจิตะเนี่ยเป็นมาตราวัดความรุนแรงของภัยพิบัติชนิดใดเมื่อกี้ครูบอกว่าก็คือพายุทอร์นาโดค่ะ ฟูจิตะนะคะต่อไปค่ะข้อใดไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้เกิดพายุทอร์นาโดเอลนิโยลานิญาเมฆคิวมูโลนิมบัสขนาดใหญ่สภาพอากาศไม่เสถียรอากาศชุ่มชื้นยกตัวนะบริเวณที่ราบกว้างใหญ่มีลมร้อนและลมเย็นปะทะกันเกิดระบบอากาศหมุนเวียนเมโซไซโคลนที่ไม่ใช่ก็คือข้อ1ค่ะ นะคะข้อ1นะคะต่อไปค่ะข้อใดไม่ได้เป็นผลมาจากการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ ลมหมุนลมงวงนาคเล่นน้ำอากาศร้อนอบอ้าวเกิด ก่อนเกิดพายุนะคะท้องฟ้ามืดมัวอากาศค่อยเย็นลงนะคะฝนตกหนักอาจมีลูกเห็บรุ้งกินน้ำหลังเกิดพายุในช่วงเช้าหรือบ่ายอันนี้ไม่ได้เป็นผลมาจากการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองก็น่าจะเป็นลมหมุนลมงวงนาคเล่นน้ำ อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โอเคเนื้อหาของเราวันนี้มีเท่านี้นะคะ เราจะเจอกัน EP หน้านะคะแล้วพบกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ